มาแล้วมาแล้ว K70 Core ครับ คีย์บอร์ดล่าสุดของ Corsair ตัวนี้ใช้สวิตช์ MLX ตัวล่าสุดเป็น Red Switch ที่ Corsair ทำเองด้วยครับ ตัวสวิตช์ถูก lube มาเรียบร้อยพร้อม damp โฟมมา 2 ชั้นนะครับ การกดเสียงแน่น ๆ ปุ่มคลิกมัน ๆ ได้ถึง 70 ล้านคลิก เป็นแบบ Linear Red Switch ด้วย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาแกะกล่องลองเล่นให้ดูกันตามไปดูกันเลย สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ นี่คือ Corsair K70 Core ครับ คีย์บอร์ด RGB Mechanical ตัวล่าสุดของ Corsair ที่หลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวคราวกันแล้วในงาน Thailand Game Show ใช่ไหม ล่าสุดเขามีเข้ามาขายแล้วส่งมาให้ ADBIG ได้ลองใช้กันแล้วด้วยครับ K70 Core ตัวนี้จุดเด่นเหมือนที่เกริ่นกันไปเลยครับ ใส่สวิตช์ของ Corsair เองครับ เป็นสวิตช์ตัวใหม่ MLX ครับ แบบ Red Switch ให้จังหวะกดแบบ linear จังหวะเดียว การคลิกนี่คือไวมากนะครับ และทนทานสูงด้วยเพราะเป็น 70 ล้านคลิกนะครับ การันตีเอาไว้เลยนะ พร้อมกันนั้น pre-lube มาแล้วด้วยนะครับ มีการ lube ตัวสวิตช์มาทำให้กดได้มันมากขึ้นที่สำคัญไปกว่านั้น มีการ damp โฟมมาถึง 2 ชั้นต้องบอกได้เลยว่าทั้งเสียงทั้ง feeling ในการกดแน่นอนว่าสุดยอดมาก ๆ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ เดี๋ยวตามไปดูในการ unbox กัน โดยตัวหน้ากล่องของเจ้าคีย์บอร์ด K70 Core ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างในด้านของ packaging อยู่พอสมควร ถ้าดูกว้างๆ ดูรวมๆอาจจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าได้สัมผัสคีย์บอร์ดรุ่นก่อนๆของ Corsair มา แพ็กเกจก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ทั้งเนื้องานในตัวกล่องอะไรต่างๆ ก็มีความแตกต่างไป การจัดวาง layout ก็มีความแตกต่างไป ถ้าสังเกตดูตัวนี้ฮะ layout ของตัวกล่องก็จะไม่ได้หวือหวามากนัก มีระบุมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ ใส่มาไว้ไม่ว่าจะเป็น RGB Mechanical Gaming Keyboard แน่นอนว่าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดในรูปแบบ Mechanical RGB pre-lube มาเรียบร้อยนี่ระบุมาไว้ตรงนี้เลย มีการ damp มาถึง 2 ชั้นด้วยกัน damp โฟมมาอยู่ภายใต้ตัวแผงของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ปรับสีปรับแสงได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์นะครับ iCUE เช่นกัน แล้วก็ด้านล่างครับสวิตช์ที่เป็นสวิตช์ linear จังหวะเดียว MLX Switch ของ Corsair แล้วก็นี่ฮะสำคัญมาก ๆ คือแป้นภาษาไทยนะไม่ต้องห่วงไปครับ Corsair เอาใจเพื่อนๆ แน่นอนครับ หลายๆคนที่บอกอุ๊ย Corsair หลาย ๆ ตัวมาในแป้นภาษาอังกฤษอย่างเดียวอ่ะผมไม่ได้อะต้องมีภาษาไทยเขาจัดมาให้เลยนะครับ ในการรองรับของคีย์บอร์ดเองก็ต่อได้กับ PC Mac Xbox นะครับ และ PlayStation ด้วย ในฟากฝั่งของด้านหลัง นี่ฮะก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดแบบนี้มาแบบเต็มๆ มีฟังก์ชันคล้ายๆเดิมฮะระบุมาไว้ แล้วก็แยกย่อยออกมาบางส่วน เช่นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือ knob ตัวนี้ครับ ตัว wheels หมุนๆ แบบนี้ที่ทำได้แบบ multi-function มีการดีไซน์ที่ดูมินิมอลมากขึ้น แต่ก็ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะ เพราะใช้ฐานของตัวแป้นพิมพ์นะครับ ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นอลูมิเนียมด้วยพูดแบบนี้แล้วอยากจะเห็นตัวจริงกันแล้วใช่ไหมเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ตัวนี้คือกล่องใหม่ล่าสุดเลย ยังไม่ได้ถูกแกะมานะครับ มาจากโรงงานกันเลย มาดูกันสิเป็นอย่างไร ตัวคีย์บอร์ดด้านในนะครับ ก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นกระดาษมาแบบนี้เลย รักโลกนะเราเนี่ย มาแค่นี้เลยจริงๆ ตัวนี้ไม่ได้มีตัวที่รองข้อมือมานะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะ ในต่างประเทศนะครับ ตัว K70 Core เขามี 2 เวอร์ชัน มีทั้งแบบมีที่รองข้อมือและแบบไม่มี แต่ตัวนี้ที่ขายไทยนะครับ น่าจะเป็นตัวในเวอร์ชันที่ไม่มีที่รองข้อมือมานั่นเองครับ แพ็กเกจเขาห่อมาในรูปแบบข้าวมันไก่นะ <laughs> ก็จะมีลวดลายนะครับ เป็นตัวคีย์บอร์ด เป็นสัญลักษณ์ wireless เป็นโลโก้ Corsair สลับสลับกันมา ดูดีทีเดียวเชียว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวคู่มือครับ Warranty Guide กับ Safety Information นะครับ มากันใน 2 เล่มแบบนี้ ส่วนตัวคีย์บอร์ดเอง มาในดีไซน์ที่ ดูแบบเรียบๆ ไม่ได้หวือหวามากนัก เพราะยังไม่ได้เปิดไฟ แต่พอเปิดไฟคุณจะเห็นฟังก์ชันเสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลองเสียบตัวนี้กันดีกว่า นี่ฮะ เป็นตัวสายนะครับ ตัวสายที่เขาให้มาครับ เป็นสายที่ฝังไว้กับตัวคีย์บอร์ดเลยถอดไม่ได้นะครับ เป็นสายยางแบบนี้แล้วหัวเชื่อมต่อเป็น USB Type A นะฮะ 2.0 หัวเดียวเส้นเดียวไม่มี USB hub มาด้านใน เดี๋ยวลองต่อดูซิว่าสีสันจะเป็นอย่างไร นี่แหละฮะ ต่อใช้งานออกมา ตัวไฟก็มาแล้ว เป็นไง พอ ต่อไฟเสร็จเรียบร้อยก็แลดูดุดันใช้ได้เลย ตัววัสดุการออกแบบเรียนตามตรงนะฮะ มันค่อนข้างดูไม่ได้หรูหราเท่ากับพวก K70 เวอร์ชันก่อน K70 Core เนี่ยพอมันมีคำว่า Core ต่อท้ายเนี่ยก็จะบอกได้เลยนะครับว่าตัวคีย์บอร์ดหรือตัวอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้นของในซีรีส์ยกตัวอย่าง K70 Core HS80 Core แบบนี้เป็นต้นทำให้ความหรูหราอาจจะถูกลดทอนลงไปแต่จะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าและอัดแน่นในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์มามากกว่า ในฝั่งของตัว Keycap ถ้าสังเกตกันดูใกล้ๆ จะมีแป้นภาษาไทยสกรีนมาไว้อย่างชัดเจนเลย แต่ ต้องแจ้งนิดนึงนะครับไอตัวแป้นภาษาไทยจะเป็นการสกรีน ส่วนตัวภาษาอังกฤษนะฮะจะเป็นไฟลอดแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่ต้องทราบไว้นะครับ ส่วนตัวการจัดวาง layout ของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมาในรูปแบบ full size มีทั้งลูกศร มีทั้งในฝั่งของปุ่มตัวเลข ฟังก์ชันการใช้งานจะเป็นแบบ multi-function แล้วก็มีการซ่อนคีย์ลัดต่างๆ เอาไว้อยู่ด้านบนตรงนี้ ต้องกดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดปุ่ม F1 ไปจนถึง F12 เพื่อที่จะใช้งานตัวฟังก์ชัน shortcut ที่ซ่อนเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นถ้ากดฟังก์ชันนะครับ F1 ก็จะเป็นการล็อกตัวปุ่ม Windows กดฟังก์ชัน F2 ก็จะเป็นโปรไฟล์ F3 F4 ก็จะเป็นเพิ่มลดในเรื่องของแสง F5 F6 F7 F8 จะเป็นเรื่องของมัลติมีเดียนะครับ แล้วก็ F12 จะเป็นเรื่องของตัวโปรไฟล์ของ knob ตัวนี้เป็นต้นสำหรับตัวโปรไฟล์ของคีย์บอร์ดเองจะมีอยู่ด้วยกัน 5 โปรไฟล์นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนโปรไฟล์กดได้ผ่านปุ่มตัวนี้ที่มีแยกมาไว้ ส่วนตัว knob ตัวนี้ ก็สามารถเพิ่มลดเสียงได้ แล้วก็ใช้เป็นแบบมัลติฟังชันนะครับ สามารถเอาคำสั่งต่างๆ มาใส่ใน knob ตัวนี้เลยนะ นอกเหนือจากนี้ครับยังมีในเรื่องของการปรับแสงสีไฟต่างๆ ที่ซ่อนเอาไว้ เมื่อกดฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็กดยกตัวอย่างนะ ฟังก์ชัน 1 นี่ก็จะเป็นสีไฟที่สลับสับเปลี่ยนมา ฟังก์ชัน 2 3 นี่ 4 5 นะครับ โหมดไฟต่างๆ ก็จะถูกปรับเปลี่ยนซึ่งจะเป็นตัว shortcut นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเข้าไปปรับในซอฟต์แวร์ iCUE นะครับ ก็กดฟังก์ชันและกดตัวปุ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้หมดเลย ซึ่งเขาก็จะมีตัวคีย์ลัดที่ระบุมาไว้ตามหน้ากระดานตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้ให้ดูกันละกันนะ ในฝากฝั่งของตัววัสดุของตัวแป้นพิมพ์เอง ตัวเฟรมนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นตัวพลาสติกดูแล้ว อย่างที่บอกก็คือไม่ได้หรูหรามากนะเนื้องานมันดู drop ลงไปอยู่พอสมควร แต่ในเรื่องของฐานความแข็งแกร่งของฐานต่างๆ ใช้เป็นอลูมิเนียมอันนี้ไม่ต้องห่วงไป ส่วนแป้นพิมพ์ก็ทำความสะอาดได้ไม่ยากเพราะว่าตัวแป้นพิมพ์นั้นแป้นที่เป็นแป้นลอยนะครับแบบนี้เลยอย่างที่เห็นกันนะครับลอยออกมาจากฐานแบบนี้ นี่ฮะตัวสวิตช์ก็ดึงออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวสวิตช์ของ Corsair กันดีกว่าครับสำหรับตัวสวิตช์ที่อยู่ภายในแป้นพิมพ์ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ในรูปแบบ Mechanical MLX ในเรื่องของสเปคสำหรับตัวสวิตช์ของตัวนี้จะมีอายุการใช้งานนะครับที่เขาการันตีอยู่ที่ 70 ล้านคลิก มีระยะสั่งการอยู่ที่ 1.9 มิลลิเมตรแล้วก็จะมีระยะการกดนะครับอยู่ที่ 4 มิลลิเมตรนั่นเอง มาในรูปแบบ Pre-lube มา โดยตัวคีย์บอร์ดนะครับไม่ใช่แบบ Hot Swap นะครับเป็นตัวบัตรกรีมาไว้ในตัวแป้นพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ต้องส่งร้านทำหรือถ้าทำเองได้ก็ต้องใช้เครื่องมือพอสมควรทีเดียวเลย ลืมแจ้งไปนะครับในฝั่งบริเวณข้างๆของ knob แล้วก็ปุ่มโปรไฟล์ก็จะมีไฟแสดงสถานะต่างๆ อยู่ตรงนี้นั่นเอง มีอยู่ด้วยกัน 4 ดวง ก็จะแสดงสถานะ Num Lock Cap Lock Scroll Lock และ Window Lock นะครับเป็นตัวแสดง indicator นั่นเอง ในฝั่งของฐานของตัวแป้นพิมพ์เองก็จะมาในลวดลายที่ค่อนข้างแปลกตาไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ Corsair ใส่มาด้านนี้ดูค่อนข้างใส่มาเยอะทีเดียว ดูเยอะดูแปลกกว่า Corsair รุ่นอื่นๆ แล้วก็ด้านนี้ก็จะยกแป้นพิมพ์ให้มันมีความลาดเอียงเพิ่มขึ้นได้1 step นั่นเองครับ เวลาวางก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ตัวแป้นพิมพ์ ยกสูงขึ้นมาลาดเอียงขึ้นมานั่นเอง ส่วนถ้าวางราบลงไปก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่แบบนี้เป็นต้น นี่คือในฝั่งของตัวดีไซน์นะครับของตัวแป้นพิมพ์ ผมดูแล้ว ดูแปลกตาไปพอสมควรนะ ในความเป็น Corsair ตัวนี้เพื่อนๆชอบกันไหมฮะดีไซน์ของตัวแป้นพิมพ์ตัวนี้ ลองตัดสินใจดูกันว่าเอ๊ะเขาจะในใจก่อนดีไซน์แบบนี้เราชอบหรือไม่ชอบแบบไหนอย่างไร ส่วนเรื่องของเสียงเดี๋ยวเรามาฟังดูกันว่าเสียงของตัวแป้นพิมพ์จะเป็นยังไงมาดูกัน ได้ฟังเสียงกันไปแล้วเป็นไงบ้างครับ เสียงก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเงียบทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพิมพ์ต่างๆ ต้องบอกว่าแน่นทีเดียว ถึงแม้จะเป็นตัว Red Switch นะครับ ซึ่ง character ของตัว Red Switch ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่กดได้ค่อนข้างไว แล้วก็เสียงอาจจะไม่ได้ลั่นนะฮะเท่ากับตัว Blue หรือตัว Brown นะ แต่ต้องบอกว่า feeling ความแน่นในการกดของตัวแป้นน่ะต้องบอกว่ารู้สึกดีทีเดียวนะครับ แล้วมันกดได้แน่นกดได้กระชับ การที่เราวางนิ้วกดลงไปเนี่ยผมสัมผัสได้ถึงความแบบแข็งแกร่งความ solid ของตัวสวิตช์เลยนะครับ เพราะ1เนี่ยเขาทำ lube มาแล้วนะครับ แล้วก็2นะฮะ damp มาอีก2 layer ด้วยกัน ต้องบอกไว้เลยว่า feeling นั้นดีมากๆ แต่ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งตัดสินตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองดู feeling ในการใช้งานจริงดูกันครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เรามาดูเกมกันครับ CS2 เล่นกันแบบพลิ้วๆเลย ตอบสนองได้ค่อนข้างไวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด Ctrl นะครับเพื่อย่อนะครับ กด Shift เพื่อเดิน หรือ WASD กด Q ก็ตาม เพื่อเปลี่ยนอาวุธทำได้ดีทีเดียว เรียกว่าเล่นเกมได้อย่างเพลินๆ ไม่มีเคอะเขินเลย พลิ้วมากพลิ้วมาก เก็บไปได้หลาย kill แล้วเนี่ยแต่มันเป็น bot นะ <laughs> ถ้าเป็นคน user นี่ อาจจะไม่ได้ kill เยอะขนาดนี้ ว้า ก็ต้องบอกว่า เฟี้ยวเลยครับสำหรับตัวคีย์บอร์ดใช้เล่นเกมได้สบายมาก เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของซอฟต์แวร์กันบ้าง แล้วมาที่ซอฟต์แวร์ครับ iCUE นะครับ K70 Core RGB ทำอะไรได้บ้างมาดูกัน Key Assignment นะครับ ก็สามารถ assign คำสั่งไปที่แต่ละปุ่มแยกกันได้เลยนะครับ มี 2 รูปแบบก็คือ Key Assignment กับ Hardware Key Assignment ครับ Lighting Effect ครับ ปรับสีปรับแสงเลือกได้ตามใจนึกเลย ปรับได้หมดครับ กับโหมดสีต่างๆ ที่ได้ทั้ง Custom แล้วก็แน่นอนมี Lightning Link sync กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วยที่ใช้ของ Corsair นะครับ ปรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาปรับ speed ได้หมดครับ มีทั้งในภาคของซอฟต์แวร์นะครับ ที่เซฟเป็นซอฟต์แวร์และเซฟในฮาร์ดแวร์ก็ได้ Performance Mode ครับ โหมดสำหรับปิดพวก Alternate Tab Alternate F4 Shift Tab และ Win Key นะครับ เอาไว้กรณีแข่งเกมหรือว่าไม่ต้องการสิ่งใดๆ รบกวนนั่นเอง มี Control Dial นะครับที่เป็นตัว knob ตรงนี้ที่สามารถปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Volume Control Brightness Control Vertical Scrolling Horizontal Scrolling Zoom นะครับ ปรับมาตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ผ่านตัว dial เนาะ แล้วก็เป็น device setting นะครับ Check for update polling rate brightness นะครับ layout keyboard แล้วก็ตัว profile นะครับที่สามารถเซฟได้ถึง 5 profile ด้วยกัน แล้วก็สามารถกดเรียกใช้นะครับผ่านตัวคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ นี่คือในฝั่งของซอฟต์แวร์ครับ เป็นไงบ้างถูกใจกันไหมครับสำหรับ K70 Core ถ้าถูกใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทยครับ ในราคาประมาณ 3,000 กลางๆ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ Corsair ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ